สวัสดีค่ะ เอ๊ะ จัญญาสังวานนะคะ เป็น Master Dealer เมืองปันสุขไฉไลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปนะคะ สอนเพื่อนๆสั่งซื้อนะคะ สินค้าอะไรก็ได้สักหนึ่งเซตค่ะ ในเมืองไฉไล เดี๋ยวเราเข้าไปดูในระบบกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่นะคะ ระบบของเมืองไฉไลใครที่เอาระบบหน้าตาของไฉไลเข้ามาอยู่ด้านหน้าแล้วก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงลิงก์นี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเมืองไฉไลแล้วนะคะ เราก็ต้องเข้าไปสู่ระบบค่ะนะคะ ติ๊กไปที่รูปคนหนึ่งครั้งค่ะ เราเข้าสู่ระบบนะคะ ทะเบียนที่เราได้ลงไว้นะคะ เราก็จะใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ กับเบอร์โทรของเรานะคะ เราก็สามารถเข้าระบบได้เลยค่ะ เราใส่อะไรไว้ เราก็จดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าระบบไม่ถูกนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเอสจะมาทำการสั่งซื้อให้ดูกันนะคะ สมัครอะไรไว้นะคะ ก็จดเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เราลองเข้าไปดูที่รูปตัวคนนะคะ ว่าเป็นชื่อเราจริงๆหรือเปล่านะคะ ติ๊กเข้าไปค่ะ ไปดูที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ ติ๊กเข้าไป1ครั้งนะคะ เลื่อนขึ้นค่ะ เราจะเห็นนะคะ ตรงนี้ก็คือชื่อเรานะคะ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เป็นชื่อเราที่เราสมัครเข้ามานะคะ แล้วก็เบอร์โทรของเรานะคะ ดูถ้าเกิดตรวจสอบถูกต้องเราไปที่ร้านค้ากันค่ะนะคะ เข้าไปตรงไหนคิดไม่ออกทำอะไรไม่ได้ไปที่หน้าแรกตรงนี้นะคะ ติ๊กเข้ามาค่ะ เราก็ดูค่ะว่าเราจะเลือกสินค้าอะไรนะคะ เราอาจจะติ๊กไปที่รูปของสินค้า1ครั้งค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ เราจะเจอรายการสินค้าเพื่อนๆตรงนี้นะ เห็นไหม 44 รายการที่พบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูค่ะ ว่าเพื่อนๆจะสั่งเซตไหนชุดไหนนะคะ ณ ตอนนี้ว่ามีโปรอะไรกันบ้างนะคะ ระบบก็จะขึ้นให้เราแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะ เพื่อนๆลองดูนะ เอ๊ะ ทำไมมันมีแค่นี้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ว่ายังคงมีหน้า1 หน้า2 และหน้า3 นะคะ สามารถกดไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวเรากดไปดูกัน นะคะ กดหน้า2มาก็จะเจอสินค้าค่ะ ที่ยังอยู่ในระบบอีกมากมายนะคะ เราก็เลื่อนดูเช่นเดิมนะคะ ว่าเราอยากได้เซตไหน ชุดไหนอะไรอย่างไรนะคะ วันนี้เอจะลองสั่งให้ดูสัก1เซต เช่น น้องเอจะลองสั่งเซตนี้ดูนะคะ 6 เดือน 6 เราคลิกเข้าไปที่สินค้าค่ะ พอเราคลิกเข้าไปที่สินค้านะคะ เราก็เลื่อนขึ้นมานะคะ ระบบก็จะมีให้เราอ่านนะคะว่าอะไรเป็นอะไร เราก็อ่านให้เข้าใจค่ะ 6 นะคะ เดือน 6 นะคะ ซื้อ2แถม5 นะคะ เราก็ดูค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดสั่งซื้อไปเลยค่ะ พอกดสั่งซื้อนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่านะคะ รูปตะกร้าหรือรูปกระเป๋าตรงนี้ค่ะจะมีสินค้าเรารออยู่ตรงนั้นแล้วเราก็สามารถไปกดที่รูปกระเป๋าตรงนี้ได้เลยนะคะคลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้ามาเราก็เลื่อนขึ้น นะคะระบบก็จะคำนวณให้เราตรงนี้เลยนะเพื่อนๆลองดูนะตรงนี้ค่ะ ราคาเต็มนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะยอดรวมที่เราต้องโอนอันนี้คือยอดรวมทั้งหมดนะคะเสร็จแล้วค่ะกดตรงนี้ได้เลยนะคะกดค่ะ พอกดเข้ามานะคะระบบจะให้เราทำการเลือกที่อยู่แล้วก็กดตรงนี้ค่ะเลือกที่อยู่ถ้าเราพิมพ์ที่อยู่ไว้เรียบร้อยระบบจะขึ้นแต่ถ้าเรายังไม่ได้พิมพ์เราก็ทำการพิมพ์ตอนนี้เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราลองไปพิมพ์ดูนะเดี๋ยวน้องเอจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะประมาณนี้นะลองดูค่ะ นะคะเนี่ยก็จะขึ้นมาประมาณนี้เพราะน้องเอเคย ใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะก็ลองดูค่ะ นะคะเราก็ไปกรอกที่อยู่เรานี่แหละค่ะเราอยู่ที่อยู่ไหนที่เราจะให้เขาจัดส่งสินค้ามาให้เรา เราก็กรอกลงไปนะคะอันนี้สมมตินะเสร็จแล้วค่ะนะคะตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะเราก็ทำการ คลิกตรง ดำเนินการต่อแบบนี้ค่ะคลิกเข้าไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ตรวจสอบค่ะว่าที่อยู่นะคะถูกต้องไหมนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ดูคลิกไปค่ะเลื่อนไปเลื่อนไปนะคะ ถ้าเรานะคะ ถูกต้องแล้วเราก็คลิกไปที่หน้าชำระเงินค่ะ พอติ๊กเข้าไปดูตรงนี้นะคะถ้าเราซื้อของจากบริษัทนะคะตรงที่สาขาตรงนี้ค่ะเราก็ไม่ต้องใส่ นะคะแต่ถ้าเกิดเราซื้อของผ่านสาขาเซต A เซต B เซต C ตรงนั้นนะคะเราก็ใส่เลขรหัสสาขาแต่ถ้าเกิดซื้อตรงกับบริษัทตรงนี้ไม่ต้องใส่นะคะส่วนคูปองส่วนลดนะคะใครที่สมัครครั้งแรกก็จะมีคูปองส่วนลดตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะเราก็กดลงมาแล้วก็รับคูปองส่วนลดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ทำการกดบันทึกตรงนี้ได้เลยเราจะได้ QR code นะคะมาเราก็นำ QR code ค่ะไปชำระจ่ายเงินที่แอปธนาคารได้เลยนะคะเพียงเท่านี้ค่ะเป็นคลิปง่ายๆนะคะจากการสั่งซื้อค่ะสินค้าในเมืองไฉไลนะคะคลิปต่อไปเดี๋ยวน้องเอจะมาสอนทำอะไรคอยติดตามชมกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ